ท่าตะเกีย ท่าตะเกียท่าอะกิกิกิอะกิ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 ท่าเก่งหางเอามันเหลือเกินเอามันมันถ้าเตรียมพร้อมเอามันเหลือเกิน เอามัน เอามันเอามันเหลือเกิน อ่าจับมือแม่ให้ได้ จับมือแม่ให้ได้จับได้จุ๊บทีนึง อะไรมันจะอารมณ์ดีป่านนี้ เป็นเด็กนี่อารมณ์ดีจริงๆเลยนะ เป็นเด็กนี่อารมณ์ดีจริงๆเลยนะ เด็กไม่ถึงเดือนนี่อารมณ์ดีจริงๆเลยนะ แม่จะนับว่าหนูอายุหนึ่งเดือนแล้วกันวันเนี้ย วันนี้วันที่อะไรวันที่อะไรวันที่หก โอ้ยให้งั้นนับวันเกิดหนูพอดีเลยดีกว่ามั้ง น้องเหลือแม่แม่ง่วงแล้วลูกเอ้ยเอ้ยอีเจ๊ปังมาเล่นกับน้องหน่อยมา ดูอีเด็กเนี่ยดูอีเด็กเนี่ย ดูอีเด็กเนี่ย ไม่หลับไม่นอนเนี่ยไม่หลับไม่นอนเนี่ยแม่เหนื่อยแล้วเนี่ย ไม่หลับไม่นอนเนี่ยฮะอืม อืม อืม เอา แม่ใจก็หายไปเลยตั้งแต่เด็กคนนี้มาเนี่ย หายศีรษะไปเลย โอ้โหแม่เจ็บแม่เจ็บลูก เล่นเบาๆหน่อยสิ หนูจะเล่นอะไรเจ็บขนาดนี้ครับผม ใครจะเล่นกับหนูไหวอย่างนี้อีเจ้ชอบไหมเนี่ยไอ้ลาบชอบไหมเนี่ยไอ้โชคชอบไหมเนี่ย มันเห็นหนูเล่นน่ะ มันก็อยากจะเล่นกับหนูอ่ะ อืม อืม โอ้ย แม่ ฆ่ามันดีไหมเอามันไปฆ่าเลยดีไหม ใครมันเอาหนูมาทิ้งได้ แทนที่มันจะประกาศหาบ้านหาช่อง ฮะ ขี้เกียจประกาศ เขาบอกให้เอามาทิ้งก็เลยมาทิ้งเลย ทิ้งได้ยังไงเด็กวิเศษอย่างนี้เด็กอารมณ์ดีอย่างนี้เด็กวิเศษอย่างนี้อารมณ์ดีอย่างนี้ฮะฮะเอาหนูมาทิ้งได้ยังไงฮะฮะ ฮะ น้องเหลือเฟือเก่งขนาดนี้ดูนี่ตีนเนี่ยอุ้งตีนเนี่ยอุ้งตีนหมีเนี่ยเนี่ยคนจีนเนี่ยเจอเนี่ยเอาไปทำยาเลยนะเนี่ย ชาวบ้านชาวช่องเขาหลับหมดแล้วเนี่ยหนูยังเล่นอยู่เลยเนี่ย อืม อืมดูกินดิกินก็เก่ง หิวก็เดินไปกินเองไม่เห็นต้องป้อนอะไรเลยนมก็ไม่ค่อยจะกิน บ้านเก่าหนูไม่ค่อยให้กินนมหรอลูก ไม่ค่อยได้กินนมค่ะเพิ่งมาเจอเนี่ย กินหน่อยนึง โอ้พอละวิดีโอยาว ยาวไปก็ทำไงนะ มันจะโหลดไม่ไหวโอ้ย วายวายนอนกันได้แล้วสวัสดีครับท่านผู้ชม ใครอยากใครชอบเด็กหนูมาดูหนูนะคะโอ้สายคอจะติด โอ้ยแม่เจ็บแม่เจ็บลูกแม่เจ็บ เบาๆหลับได้แล้ว